สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมในรายการไอซ์ออกนอกบ้าน รายการที่เหมาะสำหรับคนที่อยากออกนอกบ้านไปเปิดหูเปิดตา เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ถ้าใครคิดเหมือนผมตามผมมาได้เลยครับ โดย EP นี้ผมจะพาทุกคนไปเดินตลาดนัดแถวบ้านผมย่านดอนเมือง นั่นก็คือตลาดนัดโอโซนวันหรือโอโซนวันมาร์เก็ตของเรานั่นเอง ตลาดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่มากกว่า 12 ไร่ ถือได้ว่าใหญ่ที่สุดในดอนเมือง โซนร้านค้ามีมากกว่า 100 ร้านค้า และที่จอดรถมากกว่า 400 คัน มีอาหารให้เลือกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นไทย ญี่ปุ่น จีน เกาหลี หรือว่าชาติตะวันตก ในวันนี้ผมมากับครอบครัวนะครับ แล้วก็นัดเพื่อนไว้อีก 2 คนที่กำลังจะตามมา ระหว่างรอนะครับ เรามาเดินดูภายในตลาดกันก่อนว่ามีร้านอะไรบ้าง ตามผมมาได้เลยครับ ร้านแรกที่เราแนะนำนะครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับ มีน้ำซุปหลายแบบเลยนะครับ แล้วช่วงค่ำๆเนี่ยคนเยอะนะครับร้านนี้ผมแนะนำเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นร้านไฮโซทะเลดองนะครับ มีทั้งปูทั้งกุ้งทั้งแซลมอนดองนะครับ ร้านนี้อร่อยมากๆนะครับ ร้านต่อมานะครับ ก็จะเป็นร้านไก่กรอบสไตล์เกาหลีเนาะถ้าเพื่อนๆเคยกินร้านบอนชอนนะครับ ก็บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยไม่แพ้กันแน่นอน ถัดมาก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่นนะครับ มีร้านลูกชิ้นอบโอ่งนะครับ มีร้านข้าวกล่องด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีร้านบะหมี่เขย่าด้วยนะครับ อันนี้ก็แปลกดี แล้วก็ร้านเฉาก๊วยนมสดนี่น่ากินมากๆเลย มีสปาเกตตี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบ แล้วก็มีบาร์บีคิวทั้งหมูและไก่นะครับ ร้านนี้นะครับก็จะเป็นผัดไทยกระทะดังนะครับ มีทั้งผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยปลาหมึกนะครับ ผัดไทยหมูหมัก ผัดไทยทะเล ราคาก็ไม่แพงนะครับ ร้านนี้ค่อนข้างให้เยอะเลยทีเดียวนะครับ สั่งพิเศษเพิ่ม 10 บาทนะครับ เดี๋ยวดูครับ ดูครับ เครื่องเขานี่แน่นๆเลยนะครับ ใครที่ชอบผัดไทยเนี่ย บอกเลยว่าร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นป๊อปคอร์นก็มีนะครับ แล้วก็ ร้านโปรดของผมเลยนะครับ ก็คือร้านซูชินะครับ ร้านจิ๊บซูชิ ก็มีซูชิมากมายหลายหน้านะครับ เกิน 30 หน้ากันเลยทีเดียว มีทั้งแบบ แซลมอนซาซิมินะครับ มีทั้งซูชิหน้าต่างๆ ทั้งแบบสดแล้วก็แบบที่ burn ไฟแล้วนะครับ ร้านนี้ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ถ้าใครชอบอาหารญี่ปุ่นแบบผมก็แวะได้เลยร้านนี้นะครับ ต่อไปเป็นร้านญี่ปุ่นนะครับ ตั้งติดกันเลยนะครับ แต่อันนี้จะเป็นสายเส้นนะครับ เป็นร้านราเมงเนาะ มีทั้งซุปกระดูกหมู มีโชยุต้มยำมิโซะนะครับ ถ้าใครเป็นสายเส้นผมแนะนำร้านนี้เลย โอ้ยมาถึงร้านนี้นะครับ เป็นร้านลูกชิ้นไม้โต ร้านนี้เริ่มต้นที่ 5 บาท อันนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ เฟรนช์ฟรายเขย่ากับผงต่างๆนะครับ มีหลายรูปแบบหลายสไตล์ มีทั้งนักเก็ตนะครับ แล้วก็ชีสบอลก็มี ฝั่งนี้ก็จะมีแซลมอนย่างหนังกรอบนะครับ ร้านนี้ก็น่าสนใจ น่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนของเล่นแล้วนะครับ โซนของเล่นของใช้ มีเสื้อผ้าสุภาพบุรุษเสื้อผ้าสตรีนะครับ มีมากมายหลายสไตล์ มีให้เลือกกันหลายแบบเลยทีเดียว ใครมาตลาดนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ได้ของติดไม้ติดมือไปแน่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนของเสื้อผ้าบุรุษนะครับ เสื้อผ้าของคุณผู้ชาย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของสุภาพสตรีนะครับ มีทุกแบบ มีทุกสไตล์ ใครชอบแบบไหนไซส์ไหนนะครับ มีทุก ไซส์ทุกแบบกันเลยทีเดียวครับที่นี่ ตลาดนัดโอโซนวันนะครับ เปิดตั้งแต่ 4 โมงนะครับ จนถึง 5 ทุ่มครึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใคร มาเดินกันตั้งแต่ตอนเย็นนี่บอกเลยว่าเมื่อยขาแน่นอนครับ เดินยังไงก็ไม่หมด มีโซนสำหรับ ดนตรีด้วยนะครับร้านซ่อมกีตาร์ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าของ คุณผู้หญิงนะครับ มีมากมายหลายแบบทั้ง แฟชั่นเกาหลี แฟชั่นยุโรป แฟชั่น ไทยอะไรต่างๆ ก็มีหมด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อของ คุณผู้ชายนะครับ มีทั้งคอปก คอกลม คอเชิ้ตอะไรต่างๆ มีทุกแบบจริงๆ แล้วก็มีในเรื่องของ accessory เครื่องประดับนะครับแล้วโซนนู้นยังมีโซนอาหารที่เปิดอยู่ในเต็นท์อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ร้านแรกที่อยากจะแนะนำก็คือร้านของปลาหมึกย่างดูสิครับน่ากินมากๆเลย ถัดมาก็จะเป็นพวกน้ำปั่นนะครับ มี corn cheese นะครับ แล้วก็เหมือนจะมี ทะเลดองด้วยฝั่งนี้นะครับ ร้านคิมดองเลนะครับซ้ายมือ เดี๋ยวเราแวะนี่ร้านคิมดองเลก็เป็น ทะเลดองหลายรูปแบบทั้งกุ้งทั้งแซลมอนนะครับทั้งปูสามารถเอามาดองกินได้หมดเลยนะครับ ร้านเครปก็มีนะครับตลาดแห่งนี้นะครับมีทุกแบบทุกสไตล์จริงๆ นะครับร้านไก่ย่างถัดไปฝั่งนู้น จะเป็นร้านกุ้งถังนะครับ นี่ครับ BP กุ้งถังทะเลเดือด โซนนี้นะครับจะเป็นโซนของลูกชายแล้วนะครับมีทั้ง ระบายสีปูนปลาสเตอร์เนาะมีชิงช้าสวรรค์นะครับมีม้าหมุน มีของเล่นเด็กๆด้วยนะครับ ใครพาเด็กๆมาโซนนี้รับรองว่าเสียเงินแน่นอนนะครับ เห็นไหมมีปูนปลาสเตอร์ให้เด็กๆระบายสีนะครับ มีของเล่น ตอนนี้เพื่อนที่เรานัดไว้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงก็มองหาของกินกันเลย ไม่รอช้านะครับมีให้เลือกหลากแบบหลากสไตล์นะครับดูถ้าเพื่อนผมก็กำลังหิวกันอยู่ด้วยนะครับ ดูครับ ตาไม่มอง ตากล้องเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเราสั่งอะไรกันมากินบ้างขนมจีนน้ำยาป่านะครับผัดไทยกุ้งสดนะครับร้านกระทะดังนะครับที่ เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปก็เป็นหอยนางรมทรงเครื่องนะครับอันนี้ชุดละ100นะครับพร้อมเครื่องแน่นๆเลยนะครับผมอันนี้คุ้มค่ามากเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นซูชินะครับร้านจิ๊บซูชิที่เมื่อกี้เราผ่านมานะครับ ก็จัดเต็มกันเลยทีเดียวทั้งซูชิทั้งซาซิมินะครับพร้อมโชยุและวาซาบิบอกเลยแจ่มมากๆอันนี้เป็นไก่ทอดนะครับไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วก็นักเก็ตนะครับของลูกชายนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า เมื่ออิ่มแล้วเราก็มาเดินกันต่อนะครับ ก็ยังมีของให้เลือกอีกมากมายนะครับ ทั้งในเรื่องความสวยความงามก็มีทั้งร้านทำผมนะครับ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ แล้วถ้าข้ามฝั่งถนนไปนะครับ อีกฝั่งจะเป็นตลาดมือสองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะมี ร้านเฝอดอนเมืองนะครับ มีทั้งย่างเนยด้วยนะครับ ย่างเนยดอนเมือง แล้วก็มีสเต็กนะครับ เป็นร้านสเต็กลุงหยิกนะครับ ร้านนี้ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี ถ้าใคร อยู่แถวนี้นะครับ หรืออยากมานะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับเปิดตั้งแต่ 16 นาฬิกานะครับ ถึง 23 นาฬิกา 30 นาทีของทุกวันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องของไอซ์ออกนอกบ้านด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากไว้กับตลาดนัดโอโซนวันดอนเมืองด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ